ครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการตั้งค่าความสว่างของหน้าจอนะครับ สำหรับ อาร์ สิบห้า ตัวใหม่นะครับผม จะเป็นการตั้งค่าความสว่างหน้าจอ ความสว่างไฟ shift light แล้วก็ไฟเตือนเปลี่ยนเกียร์ว่าจะตั้งที่กี่พันรอบนะครับผม อ่าครับผมกด select ค้างนะครับ
เปิดเพราะว่าไม่ไหวไฟดับอีกแล้วพรุ่งนี้ต้องซื้อขาแล้วพรุ่งนี้ไอ้นี่ยังวะ
ค้างไว้เลยนะครับ จนกว่าจะขึ้นนะครับผม อ่าขึ้นแล้วครับ อันนี้จะเป็นความสว่างหน้าจอก็คือกดตั้งค่าก็คือกด reset ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ได้หกระดับครับผม อ่าครับโอเคผมตั้งไว้ที่สว่างสุดนะครับ แล้วกด select เลื่อนถัดไป อันนี้คือจังหวะไฟนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้เป็นแบบกระพริบใครจะตั้งเป็นแบบติดค้างก็ได้ กระพริบช้าก็ได้ อันนี้คือติดค้างนะครับ อันนี้คือกระพริบ โอเคครับผม อ่าถัดไปกดปุ่ม select นะครับ อันนี้คือรอบในการแสดงของไฟ shift light นะครับ ที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที ก็ตัวนี้ห้ามตั้งสูงกว่ารอบปิดนะครับ รอบเปิดห้ามสูงกว่ารอบปิด เคยพลาดตั้งแล้วไฟไม่ขึ้นเลยนะครับ อ่าผมตั้งเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่น รอบ รอบปิดผมตั้งไว้ตันเลย ครับผมโอเคครับ กด select ก็ถัดไปเรื่อยนะครับ ถ้ากด reset ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ เป็นการเปลี่ยนค่าก็คือกดปุ่ม reset ด้านขวานะครับ อ่าผมก็กด select ขยับขยับไปตัวนี้เป็นความสว่างของไฟ shift light นะครับ ก็หกระดับเหมือนกันนะครับผม อ่าครับแล้วกด select ก็เป็นจบการทำงานการตั้งค่า ของความสว่างหน้าจอ แล้วก็ความสว่างไฟ shift light รวมถึงรอบการแสดงของไฟ shift light ด้วยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ